คลิปนี้จะมาบอกเคล็ดลับวิธีการแชร์โพสต์ของคนอื่นที่อยู่ใน Facebook บ้างในเพจบ้างนะครับ มันเป็นเนื้อหาที่โดนใจของเรา เราสามารถที่จะแชร์และเพิ่ม engagement ย้ำเพิ่ม engagement และการเข้าถึงในช่องของเราได้ มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ต้นฉบับเนี่ยเป็นของคนอื่น รายได้ทั้งหมดทั้งมวลที่เราแชร์และมีการดูเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นรายได้ของต้นฉบับของเขานั่นเอง แต่สิ่งที่เราได้เมื่อเราแชร์มาใส่หน้า Facebook ของเราหน้าเพจของเราเนี่ยเราจะได้การเข้าถึงเราจะได้ยอดดู ปกติแล้วเราจะได้ยอดดูจากคลิปจากโพสต์ของเราอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ ถ้าสมมุติว่าคลิปนั้นโพสต์นั้นมันเป็นเนื้อหาที่มันตรงใจกับคนที่อยู่ในช่องของเรา หรือคนดูอยู่ในช่องของเรา หรือใครก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเห็นโพสต์โพสต์นั้นที่เรามาแชร์มาไว้นะครับ ยอดดู engagement การเข้าถึงมันก็จะมาอยู่ในช่องของเราเช่นเดียวกัน บวกกับคลิปหรือโพสต์ที่เราอยู่มีอยู่แล้วในปกติที่เราลงมันก็จะเพิ่ม engagement เพิ่มขึ้นไปนะครับ เคยเห็นไหมครับคนที่เขามีการเข้าถึงนะครับ ยอดดูยอดชมเยอะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นหลักล้านนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเพจของผมนะครับก็เช่นเดียวกันบางทีผมก็ไปเห็นเนื้อหาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันโดนใจผมก็จะแชร์ปาไว้หรือแชร์ไปในกลุ่มต่างๆไอ้ตัว engagement และก็ยอดดูมันก็จะเข้ามาในส่วนของเราแต่รายได้เราไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจตามนี้ซะก่อนนะครับ ก็มาดูวิธีการกันเลยนะครับ มันเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ เราจะได้ผู้ติดตาม เราจะได้ engagement เราจะได้ยอดดู มันก็จะทำให้เราผ่านเกณฑ์เพิ่มมากขึ้น เปิดค่าการมองเห็นในช่องของเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกัน
เข้ามาที่แดชบอร์ดมืออาชีพครับ แตะเข้าไปมองแถบเมนูด้านบนนะครับ ที่มีคำว่าเนื้อหาแตะเข้าไปครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ดูในส่วนของดูทั้งหมดนะครับ นี่คือโพสต์ที่ผมแชร์ไว้นะครับ จากเพจของคนอื่น จากโพสต์เนื้อหาจาก Facebook ของคนอื่นมาใส่ที่หน้า Facebook ของตนเอง ดูคำว่ายอดดูนะครับ ด้านบนเห็นไหมครับ ยอดดูนะครับสำหรับโพสต์นี้ 2,736 ครั้ง อันนี้คือการดูนะ หลังจากนั้นนะครับ แตะเข้าไปตรงยอดดูนะครับ เรามาดูว่าการเข้าถึงนี้มีมากน้อยขนาดไหน แตะเข้าไปครับ กดคำว่าเรียบร้อย การเข้าถึงอยู่ที่ 1,652 เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะแชร์โพสต์หรือคลิปของคนอื่น มาไว้ที่หน้า Facebook หน้าเพจของตนเอง engagement ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มันจะรวมไว้ให้เรา แต่การแชร์แบบนี้เราไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะ เราจะได้ยอดดู เราจะได้ยอด engagement การเข้าถึง คนที่เขาแชร์มาใส่หน้า Facebook หรือเพจของตัวเองเยอะๆนะครับ มันจะทำให้การเข้าถึงช่องของเรามากขึ้นเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านนั่นเองนะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านนะครับได้ทำแบบนี้เพื่อเปิดค่าการมองเห็นในช่องของเรานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับและเทคนิคที่อยากจะบอกให้ทุกท่านได้รับทราบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ